ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่าน ศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่าน ต้องขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาไม่มากครับที่จะ รับทราบรายงานของคณะกรรมการกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรเรา ที่ได้ไป พิจารณาศึกษาเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทางอาญาในชั้น สอบสวนนะครับ รายงานฉบับนี้เนี่ย สมาชิกทุกท่านได้ชื่นชมนะครับผมเองเนี่ยยิ่งกว่าชื่นชมครับเพราะนี่คือศักดิ์ศรี และก็ประสิทธิภาพ ผลงานที่โดดเด่นของสภาชุดนี้ เกิดจากคณะกรรมการชุดนี้อยู่หลายครั้งนะครับครั้งนี้เข้าใจว่าเป็นฉบับที่สองที่ท่านส่งรายงานเข้ามา ถือว่าเป็นประโยชน์ครับเป็นหน้าเป็นตาของสภา ผมแอบมองหน้าท่านประธานรัฐสภาท่านประธานสภานะครับและท่านประธานที่นั่งอยู่ขณะนี้เนี่ย ยิ้มด้วยความภาคภูมิใจพวกผมภาคภูมิใจมากครับที่มี การทำหน้าที่อย่างนี้ออกมานะครับท่านประธานครับผมมีประเด็นที่จะกราบเรียนท่านประธาน ใน วิธีการพิจารณากระบวนการศึกษา บทบัญญัตินะครับที่ท่านได้ไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขที่จะเสนอพร้อมกับเสนอร่างพระราชบัญญัติเข้ามาเนี่ย ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียด แต่ประเด็นหนึ่งที่ผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนท่านประธาน และก็เพื่อนสมาชิกด้วยความเคารพนะครับว่า สิ่งที่ท่านเสนอในข้อสังเกตนะครับ ของคณะกรรมาธิการ รวมทั้งการศึกษาของอนุกรรมาธิการของท่านมาเขียนเป็นข้อสังเกตตรงนี้ สิ่งที่ผมต้องการนะครับ คือการดำเนินการต่อเนื่องจาก การที่ท่านเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีการพิจารณาคดีอาญามาแล้วนะครับ มันจะมีผลอย่างไร ตรงนี้ผมเป็นห่วงมาก ผมเป็นห่วงเพราะอะไรครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับกฎหมาย กระบวนการที่การศึกษาและกฎหมายร่างกฎหมายที่ท่านส่งเข้ามาอย่างนี้ มันเป็นกฎหมายที่เข้าข่ายว่าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศ นะครับซึ่ง ท่านได้อ้างอิงถึง ตัวร่างพระราชบัญญัติที่คณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมก็ได้ดำเนินการยกร่างขึ้นมาด้วยนะครับ มีหลักการ ทำนองเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศนะครับซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อย ห้าสิบแปดนะครับ งอ ด้านกระบวนการยุติธรรมวงเล็บสอง วงเล็บสองชัดเจนที่ท่านนำเอามานะครับ ที่เขาเขียนไว้บอกว่าปรับปรุง ระบบ การสอบสวนคดีอาญาให้มีการตรวจสอบและถ่วงดุลระหว่างพนักงานสอบสวนกับพนักงานอัยการอย่างเหมาะสม ตรงนี้เป็นหลักสำคัญเลยที่ท่านพยายามไปดู ผมก็เห็นด้วยนะครับ วันนี้ไปเขียนไว้รัฐธรรมนูญเลย พอท่านทำออกมาแล้วเนี่ยประเด็นที่จะเป็น ข้อห่วงใยของผมเองเนี่ยผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ เมื่อเป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศเนี่ยต้องไปดูรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ในบทเฉพาะกาล โดยเฉพาะวรรคสอง วรรคสองของรัฐธรรมนูญ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ บทเฉพาะกาลนะครับเขียนไว้อย่างนี้เลยครับร่างพระราชบัญญัติที่จะตราขึ้นเพื่อดำเนินการตามหมวด สิบหก หมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศเนี่ย ให้เสนอและพิจารณาในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา นั่นหมายความว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย แม้ว่า เราเห็นชอบกับข้อสังเกตนะครับ ส่งเข้าไป และท่านเองเข้าชื่อกันเป็นผู้เสนอกฎหมายแค่ยี่สิบท่าน เสนอกฎหมายตามปกติก็คือผ่าน สภาผู้แทนราษฎรตามบังคับของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามต้องเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ต้องเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ถ้าทำอย่างนั้นนะครับ ผลของ รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบวรรคสามจะออกฤทธิ์ทันทีเลย มันจะถูกตีความว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีไม่ได้มีความเห็นชอบว่าเป็นไม่ได้บอกว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศคือไม่ได้ชี้มาก่อน ไม่ได้ชี้มาก่อนท่านเสนอไปแล้วนะครับ เพราะผมไม่แน่ใจว่าขณะนี้ร่างของครม.เข้าสู่สภาหรือยัง ที่คณะทำงาน ปฏิรูปด้านกฎกระบวนการยุติธรรมยกร่างขึ้นมาเนี่ย ถ้าร่างนั้นเข้ามาเนี่ยแน่นอนร่างนั้นอยู่ที่ ท่านประธานรัฐสภาบรรจุเข้าสู่การประชุมร่วมของรัฐสภา แต่ร่างของท่านเองถ้าเสนอตามปกติก็เขาต้องเข้าสู่ สภาผู้แทนราษฎร มันจะถูกตีความนะครับถ้ามีสมาชิก ของเราเองเนี่ยแค่หนึ่งในห้า หนึ่งร้อยคนเข้าชื่อกัน เสนอต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ มันเป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศ เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศเนื่องจากว่ามันมีหลักการและเหตุผลทำนองเดียวกับกฎหมายที่ครม.เสนอเลย มันก็เข้าสู่กระบวนการของการพิจารณาตามวรรคสามนะครับ คณะกรรมการร่วมกันห้าท่านเนี่ยนะครับที่มีประธานวุฒิสภาเป็นประธานเนี่ยนะครับ มีท่านผู้นำฝ่ายค้านมีรองประธานสภาผู้แทนราษฎร มีตัวแทนของ กรรมาธิการสามัญนะครับในของวุฒิสภาเข้ามาเพียงห้าท่านเนี่ยเป็นผู้วินิจฉัย วินิจฉัยแล้ว ท่านประธานสภาเขาต้อง ถือคำวินิจฉัยนั้นเป็นที่สุด แน่นอนครับ คำวินิจฉัยนั้นต้องบอกว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปประเทศ หลังจากนั้นทำไงครับ หลังจากนั้นทำไง โดยบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับ หน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นหน้าที่โดยตรงเลยครับในการ เสนอพระราชพระร่างร่างพระราชบัญญัติและตราพระราชบัญญัติ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเสนอกฎหมายเข้าสู่ ที่ประชุมร่วมรัฐสภาได้ เราสามารถเสนอเข้าสู่ที่ประชุมร่วมรัฐสภาได้ กรณีถ้ามีคำวินิจฉัยของการร่วมเป็นที่สุดแล้วท่านประธานเห็นชอบตามนั้นนะครับซึ่งเป็นอื่นไม่ได้ท่านประธานต้องบัตรตาม นั่นหมายความว่าท่านเองก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอกฎหมายนี้เข้าสู่ที่ประชุมร่วม เพื่อจะได้พิจารณาในที่ประชุมร่วม ถ้ามีร่างของครม.เข้าอยู่ เข้ามาเสนอเข้ามาอยู่ในที่ประชุมร่วมแล้วเนี่ยแน่นอนครับ เมื่อร่างครม.ได้รับการพิจารณาจากที่ประชุมร่วมร่างนี้ควรจะต้องได้รับการพิจารณาร่วมไปด้วย ร่วมไปด้วย แต่ท่านประธานครับขณะนี้เนี่ย ข้อบังคับการประชุมร่วมของรัฐสภาเรายังไม่ได้ถูกบังคับใช้ อยู่ในขั้นตอนที่จะนำเสนอต่อที่ประชุมร่วมเพื่อให้ พิจารณา ที่จะตราเป็นข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภา แต่ผมไป ดูในเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องการตรา พระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศเนี่ย ใน ข้อบังคับการประชุมร่วมที่เป็นร่างอยู่นะครับ ได้เขียนไว้ว่า ในการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปประเทศให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาบังคับใช้ เพราะต้องบังคับต้องพิจารณาในที่ประชุมร่วมของรัฐสภา แต่ไปมีข้อเว้นว่าเว้นแต่ บทที่ว่าด้วยการนำเอาบทบัญญัติที่มี ร่างพระราชบัญญัติที่มี หลักการทำนองเดียวกันมาพิจารณาร่วม ท่านประธานถ้าท่านประธานตามผมเนี่ยท่านประธานจะเข้าใจนะครับ ไปห้ามไม่ให้เอากฎหมายของสมาชิกมาพิจารณาร่วมกับกฎหมายครม.อันนั้นประเด็นที่หนึ่งที่ที่เป็นอุปสรรคยิ่งนะครับ ถ้ากรรมาธิการชุดนั้นไม่แก้ไขถ้าสภารับหลักการไปเนี่ยข้อบังคับนี้เนี่ยไปละเมิดสิทธิ ไปละเมิดหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยรวมเลยนะครับท่านประธานครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตประการแรกของผม และที่สำคัญครับสองเจ็ดศูนย์เนี่ยมันเป็นมาตราที่ว่าด้วยต้องการทำให้สภาประเทศนี้เป็นสภาเดียวครับ เป็นสภาเดียว ตัดหน้าที่อำนาจของสภาผู้แทนราษฎรออกไป ผมเองเนี่ยผมตั้งใจเลยนะครับว่าถ้าผมยังเป็นสมาชิกอยู่เนี่ยผมไม่มีทางที่จะเสนอกฎหมายที่เป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศ เพราะผมไม่ยอมรับหลักการว่าคุณไปตัดอำนาจหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎร การพิจารณากฎหมายหน้าที่หลักเป็นหน้าที่ของผู้แทนนะครับวุฒิสภาแก้ไขเรากลับมายืนยันเป็นกฎหมายได้ แม้แต่ส่งมาวุฒินะครับ สามวาระกับถ้ามีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงต้องส่งมาให้เราดูถ้าเราเห็นชอบกับการแก้ไขนั้นนะครับ ก็ส่งขึ้น ทูลเกล้าตราเป็นลงพระมาภัยได้แต่ถ้าเราไม่เห็นชอบเรายืนยัน ก็เป็นกฎหมายได้ นะครับ มีขั้นตอนหนึ่งเท่านั้นเองครับเพียงแต่ไปตั้งกรรมาธิการร่วมมาพิจารณาร่วมกันกรณีถ้าเราไม่เห็นชอบ หลังจากนั้นก็กลับมายืนยันได้อันนี้คือ ทรงสิทธิ์ของเราในการตรากฎหมายแต่เราถูกตัดไป เราถูกตัดด้วยสองเจ็ดศูนย์ไป เสียงใน การประชุมร่วมห้าร้อยเสียงเนี่ยท่านประธานเจ็ดร้อย จากเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยห้าร้อยเสียงเป็นเสียงข้างมาก ของ ฝ่ายเสียงข้างมากในขณะนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องเพราะมีเวลาน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นสำคัญนะครับท่านประธานครับ ผมเองเนี่ยอยากเห็นกฎหมายที่ท่านอุตส่าห์ไปพิจารณานะครับ ให้มันเป็นกฎหมายแต่จะทำอย่างไร จะทำอย่างไรที่ ให้มันได้รับการพิจารณา ประเด็นแรกผม นำเรียนท่านประธานไปแล้วต้องไปแก้ไอ้ตัวข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาให้เอื้ออำนวยกับการพิจารณาร่วมกันได้เรื่องที่สองครับท่านประธานครับถ้าท่านสังเกตในวรรคสามเนี่ย ของรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนะครับ เขาเขียนไว้ ถ้าตีความบรรทัดต่อบรรทัดนะท่านประธานครับมันจะชวนให้เข้าใจว่า เป็นร่างของคณะรัฐมนตรีผมอ่านท่านประธานอย่างนี้ครับ ร่างพระราชบัญญัติใดที่คณะรัฐมนตรีเห็นว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติที่จะตราขึ้นเพื่อดำเนินการตามหมวดสิบหกการปฏิรูปประเทศให้แจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบพร้อมกับ การเสนอร่างพระราชบัญญัตินั้น ในกรณีที่คณะรัฐมนตรีมิได้แจ้งว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติที่จะตราขึ้นเพื่อดำเนินการตามหมวดสิบหก การปฏิรูปประเทศหากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาเห็นว่าเป็น ร่างเกี่ยวกับปฏิรูปประเทศเข้าชื่อหนึ่งในห้าเสนอ ให้ท่านประธานแต่ละสภา ส่งให้กรรมการร่วมวินิจฉัย คำว่า ถ้าคณะรัฐมนตรีมิได้แจ้งว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติโดยสามัญสำนึกมันไม่ควรเป็นร่างที่เสนอมาจากครม.ถ้าเขาต้องการให้เป็นร่างปฏิรูปประเทศเขาต้องระบุมาแต่ต้น ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการตีความในวรรคนี้เนี่ยมันหมายว่าร่างที่สมาชิกเสนอโดยปกตินี่แหละ ในการชั้นการพิจารณาท่านไม่พบว่ามันเข้าข่ายว่าเป็นปฏิรูปประเทศหรือท่านจะทึกทักว่าอยากให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านเร็วนะฉันจะเข้าสภาเดียว ส่งตีความ ก็เป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศและได้พิจารณาเร็วนะครับ ความความดีของมันคือเร็ว แต่ความไม่ดีคือมันขัดกับหลักการตามกฎหมายของประเทศชาติบ้านเมืองของเราขณะนี้ ก็เลือกเอานะครับว่าเราจะเอาตรงไหน เรื่องที่สองครับท่านครับถ้าจะให้ดี เมื่อเราจะยอมนะครับ ยอมที่จะเสียหลักการของความเป็นสภาผู้แทนราษฎรไปเนี่ย ดูในตัวบทสองเจ็ดศูนย์เนี่ย เขาใช้คำว่าถ้าครม.แจ้งว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศ ก็สามารถนำสู่ ในการพิจารณาได้เลย ผมเลยเสนออย่างนี้ครับ โดยเฉพาะร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมวิธี ประมวล วิธี พิจารณา ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับ เราเองส่งไปที่ท่านประธานเลย ท่านประธานเองถ้าจะกรุณานะครับก็ไปออกระเบียบรองรับ พิจารณาว่ากฎหมายฉบับนี้มันเป็นกฎหมายเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปประเทศหรือไม่ ถ้าท่านประธานเห็นว่ามันเป็นเพราะว่า เหตุผลง่ายๆคือมันมีร่างครม.บรรจุอยู่ที่รัฐสภาแล้วเนี่ยท่านก็เพียงบอกนี่มันเป็นกฎหมายเกี่ยวกับปฏิรูปประเทศนะส่งไปให้คณะรัฐมนตรีเลยครับ ถามเขาเลยว่าอันนี้มันเป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศหรือไม่ ถ้าคณะรัฐมนตรีตอบมาว่าใช่ เพราะมีร่างนี้ครม.ได้ทำเสนอไปที่รัฐสภาแล้วเนี่ย เราก็เอาคำตอบนี้ครับ คณะรัฐมนตรีชี้แล้วว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศสมาชิกที่เสนอกฎหมายก็เสนอต่อท่านประธานรัฐสภาเข้าสู่การพิจารณาร่วมได้เลย เมื่อเราแก้ไขข้อบังคับตรงนั้นรองรับปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถพิจารณาได้ เจตนารมณ์ที่ท่านสามารถไปแก้ไขบทบัญญัตินะครับ ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเมื่อประกบกับร่างรัฐบาลนั้นเราอาจจะเลือกบทบัญญัติที่ดีกว่า เป็นกฎหมายออกมาที่ดีกว่า ผมกลับเรียนท่านประธานในมุมที่ผมเห็นอย่างนี้นะครับเพื่อจะให้ ข้อสังเกตของท่าน มันบรรลุผล ไม่งั้นกฎหมายจะค้างเติ่งทำอะไรไม่ได้ เราก็จะรอพิจารณากฎหมายของคณะรัฐมนตรีในชั้นการพิจารณาร่วมนะครับ ได้ครับในแง่ของการแปรยติ และเสนอความเห็นของกรรมาธิการในการจะแก้ไขเพิ่มเติม แต่ถ้าเกิดมันเป็นกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมถ้าไม่เกี่ยวกับหลักการนั้นเนี่ยมันยากนะครับ มันยากเราแก้ไม่ได้เพราะการแก้ไขเพิ่มเติมมันจะเขียนหลักการออกมา เป็นการจำเพาะ ว่าจะแก้ไขบทใดมาตราใด อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดก็กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพฝากประเด็นที่ผมฝากไว้เป็นข้อสังเกตเพื่อให้ หน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราสมบูรณ์แบบครับไม่ถูกจำกัดเราถูกตัดตอนไปแล้วยังถูกกำจัดอยู่อีกนะครับ ถูกจำกัดด้วยด้วยข้อบังคับของเราเองเนี่ยผมผมถือว่า อันนั้นต้องรีบแก้ไขและเปลี่ยนแปลงฝากประธานด้วยความเคารพครับขอบพระคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ